สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่มาพร้อมกับแคบหมูชามโตเลยนะคะวันนี้กุ๊กไก่จะมาทำกระเพาะปลาปลอมๆเป็นครั้งแรกนะออกมารสชาติจะเป็นยังไงนะจะกินได้หรือเปล่าส่วนผสมก็ไม่ครบแต่คนในบ้านก็อยากกินอ้าวอีแม่ก็จะลองดูนะคะ ก่อนอื่นต้องมาตัดพาสลีย์ก่อน ให้มันออกดอกอันนี้พออันนี้ตัดยอดเลยนี่เนี่ย ไม่ให้ออกดอก ผักชีเราไม่มีเราก็ต้องใช้พาสลีย์แทนนะคะ ถึงมันจะไม่เหมือนกันก็พอแบบกล้อมแกล้มมีอะไรหอมๆโรยข้างบนเนาะ มาดูส่วนผสมหลักของเรานะคะกระเทียมรากผักชีมีอยู่ในช่องฟรีซแต่ผักชีสดเราไม่มีเราก็ใช้พาสลีย์แทน เส้นพาสต้าเส้นเล็กนะคะใช้แทนเส้นหมี่ไวๆเพราะเราไม่มีเส้นหมี่ไวๆที่บ้านพริกไทยหน่อไม้แล้วก็น่องไก่นะคะเดี๋ยวจะไปต้มน้ำซุป แคบหมูอ่ะเดี๋ยวจะมาตำ รากผักชีกระเทียมพริกไทยกัน และอีก2หม้อหม้อหนึ่งไว้ทำน้ำซุปแล้วอีกหม้อหนึ่งไว้ต้มแคบหมู น้ำทางนี้เดือดแล้วเอาแคบหมูลงไปต้ม ก็อ่านมาจากใน Google นะคะเขาบอกต้มให้มันนิ่ม อุ้ยเสียงน่ากลัวแฮะ ปอแปะปอแปะ กูก็จะตักมาแช่น้ำนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปนะคะเดี๋ยวเราต้องบีบน้ำออก กูไก่จะไม่ใส่ถุงมือนะกลัวมันลื่นนะคะล้างมือให้สะอาดก็พอเวลาเราทำอาหาร บีบน้ำออก texture มันก็ดีอยู่นะ <laughs> ต้มแป๊บเดียวเองนะคะ ได้มาแล้วนะคะ มันแบบดึงดังดึงดังมากเลยอะ มาดูหม้อซุปของเราบ้าง มันเดือดไปสักพักแล้วนะคะกุ๊กไก่จะช้อนพวกรากผักชีออกนะเพราะว่า มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะคือมันแก่นั่นเอง กุ๊กไก่จะใส่เกากี้ด้วยนะคะ หรือว่าโกจิเบอรี่นั่นเอง น้ำซุปจะได้หอมหวานเนาะ น่องไก่เมื่อกี้กุ๊กไก่ไปผ่ามันนะคะ เอาเนื้อออกแบบนี้ กางออกแบบนี้มันจะได้สุกง่ายและน้ำซุปจะได้หวานด้วย ปรุงรสนะคะ ใช้เกลือเม็ด ซีอิ๊วขาว น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ เป็นน้ำตาลลดน้ำหนักซึ่งไม่มีพลังงาน ลืมอีกแล้วอะทุกคน กุ๊กไก่ขี้ลืม ซีอิ๊วดำหวานนะคะ หน่อยหนึ่ง เคี่ยวน้ำซุปต่อ เดี๋ยวไก่สุกได้ที่เราจะได้ตักไก่ออกเนาะ เปิดหน่อไม้กัน เป็นหน่อไม้ที่เราต้มฆ่าเชื้อโรคไว้เนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไปเทเอาน้ำออก น้ำต้มพาสต้าเดือดแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เกลือเหมือนที่ชาวอิตาเลียนทำนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเมนูอิตาเลียนนะคะ เราทำเมนูไทย การใส่เกลือในน้ำต้มพาสต้าเนี่ย เขาใส่เพื่อให้เส้นมันมีรสชาติเนาะ ให้เส้นมันมีความเค็มขึ้นมา แต่เราไม่ได้ต้องการจุดนั้น เราจะไปกินกับกระเพาะปลาของเรา ได้มาแล้วจ้า เส้นพาสต้า ตอนที่เอาออกจากน้ำต้มนะคะ ก็เอาน้ำเย็นราดล้างเลยนะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ มาละลายแป้งมันกัน แป้งมันสำปะหลัง เทเลย เพราะว่าไก่ของเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราตักไก่ออกชิมรสตามใจชอบเรา แล้วก็จะได้ใส่แป้งมันละลายน้ำลงไปเนาะตักไก่ออกหมดแล้ว เห็นน้ำซุปของเราเข้มข้นมากเลยเนาะ ชิมแล้วอร่อยเลยล่ะ ก่อนที่จะใส่แป้งมันนะคะ เราต้องใส่หน่อไม้กับแคบหมูก่อน อุ้ยล้นหม้อเช่นเคย หม้อใหญ่เลยนะนี่ หม้อไม่เล็กเลยนะทุกคน เว้ยเว้ยเว้ย จะล้นแล้วอย่าเพิ่งล้นจิ เดือดและล้นหม้อมากเลย เนี่ยแหละสไตล์กุ๊กไก่ทำอะไรก็ล้นหม้อล้นไห <laughs> แม่ชอบพูดแบบนี้คำโบราณเนาะล้นหม้อล้นไห อ่ะคราวนี้นะคะปรุงกันเรียบร้อยใส่อะไรต่ออะไรแล้ว เราก็จะมาใส่ น้ำละลายแป้งมันลงไปต้องคนให้ดีเสมอนะเพราะมันนอนก้นนะ ว้าว เรียบร้อย ดูความหนืด ระดับนี้พอแล้วทุกคนหนืดมากไม่อร่อย เคยไปซื้อตามตลาดนัดบางที่นะโหหนืดแบบว่าคนคลักกินไม่ได้เลยอะขยะแขยง ครกของเรายังทำหน้าที่ไม่เสร็จนะจ๊ะ พริกขี้หนู ใส่น้ำส้ม แอปเปิ้ลลงไปนะคะกูไก่ใช้น้ำส้มแอปเปิ้ล พร้อมหมดแล้ว น่าหม่ำมากเลย พาสลีย์ก็หั่นเรียบร้อยแล้วอันนี้ไข่ไก่ต้มธรรมดานะคะเพราะว่าหาซื้อไข่นกกระทาไม่ได้หมดพอดีเลยอะในซูเปอร์ที่เราไปซื้อของมาทำกับข้าว อีแม่เจิมเลยแล้วนะ เครื่องมันแน่นมากเลยนะ พีคสุดก็ตรงนี้แหละไม่รู้ออกมาจะอร่อยไหม ต้องลองเนาะ พาสลีย์รสชาติมันไม่เหมือน กับ ผักชี มาดูกันว่าพาสลีย์จะแทนผักชีได้ไหม พอได้อยู่นะ ได้ มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า พาสต้าจะแทนหมี่ไวๆได้ไหม ได้อยู่นะ ผ่านละ เขาอยู่เมืองนอกส่วนผสมแล้วขาดแคลน เราใช้แบบนี้แทนได้นะคะ ผ่าน หน่อไม้ ไม่หอมเท่าหน่อไม้ไทยแต่หวานนะคะ เฮ้ย กระเพาะปลาปลอมๆครั้งแรกผ่านเหมือนกันนะเนี่ย
Ho fame. หิวแล้ว
หิวแล้ว นะ
Mi dà la zuppettina?
ได้ค่ะ
Poi tu mi ci metti, amore, un po' di livello. Questo,
Lo sai che cosa è quello?
questo sarà aceto, peperoncino, a vederlo.
Bravo. ใช่
Eh, non so mica Napoli.
Uova sì.
Uova, un pochino di questo, questo che è coriandolo? No.
No, prezzemolo. Non ne abbiamo più in coriandolo fresco.
Va. Ah, vado, un pizzino allora di ello ma pochino, eh.
อย่าเป็นเด็กเชียสั่ง
E, e, e,
ผักน้อย
no, no, quello è un po' di questo.
ๆละเป็นเลยเนาะ
No, la pelle non la voglio.
ค่ะเด็กชายมิก อ่ะไก่ด้วยไก่ไม่เอาหนัง หนังนี่น้ำหวานชอบ นี่ก็หนัง ไก่นี่กุ๊กไก่ แกะออกจากกระดูกหมดแล้วนะคะ
Amore, ma io gli spaghettini non li volevo mica.
มีที่เชฟ
Te l'ho già detto, vi mangio col faccino lì.
เอาเหรอ
Eh,
แต่น้ำส้มนี่ขาดไม่ได้พริกน้ำส้มต้องใส่
Buona, eh. Buono. Mm, buono.
ครั้งที่แล้วไปเมืองไทยได้กินครั้งสุดท้ายอ่ะ ไม่อร่อยเลย ไปเจอร้านที่แบบทำน้ำข้นแบบข้นแบบ ข้นไม่น่ากินอ่ะข้นแบบแทบจะเป็นก้อนๆเลยอ่ะ
Buono.
Ti ricordi di questo sapore?
Poi.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
เฮ้ยอย่างที่เพิ่งมาเองแหมเล่นมุกอีกแล้วโอ้โห
อะยังเหรอ เอาไป อ่ะเล่นมุกอ่ะเอาค่ะ
เมนูเนี้ยใครเป็นคนคิดขอมา
หนูเพราะว่าชอบมาก
น้ำหวานนี่ชอบมากๆชอบกว่าป๊าป๊าอีกอะ
ใช่
เมนูเนี้ยแม่ชอบน้อยที่สุด
เพราะ
สังเกตแม่ไม่เคยคิดทำอะไรเลยเอ้ยไม่เคยคิดทำเลยจริงป่ะ
อืมใช่
ถ้าลูกไม่ถามก็คือไม่ทำให้กิน
อื
บอกคุณผู้ชมดิกว่าจะมาชามนี้กินไปกี่ชามแล้ว
โหประมาณ4-5 ชาม
ทำไมลูกเป็นเด็กแบบนี้
ทำไมอ่ะ
มันเปลืองน้ำยาล้างจานเปลืองน้ำในการล้าง
ก็หนูเปลี่ยนไปแค่สองถ้วยเองนะ
ก็บอกกินที 4-5 ชาม
หมายถึงนับเป็นจำนวน
ตักไป 4-5 รอบ
เออมันก็นั่นแหละเหมือนกันจะบอกนะเล่นมุกโอ้โห
ไม่ขำเลยอ่ะไม่ขำเลยอ่ะ ไอ้ติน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 
เออขอโทษขอโทษอ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม
มันฝืดแล้ว
เอามา
มันตกไปดังแป๊กแล้ว
เหรอ
<laughs> คือลูกชอบมากอ่ะเมื่อกลางวันลูกกินไป กี่รอบ
ก็อย่างที่บอกประมาณ4-5 รอบแหละไม่ก็คือกิ
สี่ โอ้โห
นอาหารเขาเรียกว่าอาหารเที่ยงก็ประมาณสองถึงสามแล้วประมาณนั้นแหละ
เออ
เออ
ก็เอาจริงนะเมื่อกี้ตอนที่แม่มาตักให้ป๊าป๊าใช่ปะ
อืม
เปิดหม้อดูเฮ้ย คือจำ
หาย
ไม่คือคิดว่าแบบเฮ้ยเราทำน้อยไปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าลูกกินเยอะขนาดนั้นคือแบบเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจนจำจำนวนปริมาณไม่ได้ไง
เออ ตอนแรกหนูคิดว่าแม่ทำเยอะไปด้วยซ้ำแล้วนะ
เออตอนแรกตอนที่แม่ทำแม่คิดว่ามันเยอะเกินไป จะกินกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ เออแต่กินแล้วมันแบบมันไม่อิ่มอ่ะมันไม่หนักท้อง
อืม
กินแป๊บเดียวก็แบบอุ้ยยังอิ่มเอ้ยยังหิวอยู่เลย
อ่ะกินสักทีอ่ะ
อะกินนะ
ตอนแรกแม่กะจะกินเอ้ยแม่กะว่าทำเยอะเกินไปกินสัก2-3 วันแน่เลย จะหมดแล้วเนี่ย
อืม เออหนูเหมือนกันเหลืออยู่แค่ประมาณทัพพีเดียวเอง
จริงอ่ะ
เอออยากเอาไว้เพราะว่าถ้วยมันเล็กเกิน
อืมกินให้หมดเลยลูก
ไม่กินพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
โอ้ยพรุ่งนี้กินอย่างอื่นทำไหม
ก็เหลือไว้กินพรุ่งนี้ไง
แม่ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวดึกๆมันต้องลงมากิน
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่กินภาคดึกแล้ว
<laughs> จริงอ่ะ
อืม
หวานปรุงอะไรเพิ่มน้ำส้มน้ำตาล
อืม
เพราะหวานชอบหวานหน่อย
ถ้าน้ำส้ม หนูไม่ได้ใส่หมดนะ
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยไอ้อยู่แล้วใส่แค่ตรงที่มีไก่อะ
เส้นเนี่ยมันเหมาะไหม
อืมอร่อย
เข้ากันไหม
ข้าว อะไรหนูว่าเป็นแบบมันแทนเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่เส้นหมี่ดิ เส้นหมี่มันจะบางกว่านี้ใช่ไหม
เออเลขที่คำถามสำคัญที่จะถาม
อืม
แคบหมูเอามาทำกระเพาะปลา ที่เขาเรียกแคบหมูเอ้ยกระเพาะปลาปลอมๆเนี่ยมันโอเคไหม
อืม อืมอืม